หาคม ในงาน Big Motor Sale 2015
คือการใช้แรงงานในประเทศไทยก็ยังมีเยอะอยู่นะครับทีนี้นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันก็มีความจำเป็นเหมือนกันเพราะว่าในแง่ของการแข่งขันกับประเทศอื่นการที่เราจะทำผลิตภัณฑ์ให้มันแข่งขันได้เนี่ยมันก็ต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นมี productivity สูงขึ้นใช่ไหมครับมันก็มีทั้งสองอย่างคือว่าทั้งเครื่องจักรการลงทุนนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องมีเหมือนกันในแง่ของโรงงานให้มันมีคุณภาพสูงขึ้นแล้วก็ให้มันรวดเร็วมากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าแรงงานในเมืองไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่เพราะว่าหลังๆนี่ก็จะมีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นพม่าอย่างเขมรอะไรเข้ามา ในธุรกิจปั๊มน้ำมันด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันก็เป็น มันก็จะเป็นธุรกิจบริการซึ่งยังต้องใช้คนอยู่ คนคุณภาพของคน คนที่รักงานบริการเนี่ยมีความภูมิใจกับการทำงานเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องพัฒนาต่อเราก็ต้องลงทุนในเครื่องจักรเหมือนกันเพราะว่าคนในประเทศไม่พอแล้วก็จำเป็นต้องใช้แรงงานจากต่างประเทศแรงงานจากต่างประเทศเนี่ยจะอยู่กับเรานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การลงทุนในนวัตกรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญคือในแง่ของเชลเนี่ยก็จะมองว่าไม่จำเป็นจะต้อง มีทักษะครบทั้งหมดคือมีสัก 30-40% มีความใฝ่รู้อยากจะเรียนรู้อยากพัฒนาตัวเองเนี่ยที่เหลือเราเชื่อว่าเรียนรู้กันได้ครับเราก็ใช้โอกาสคนเนี่ยสามารถไปทำงานในหน้าที่ต่างๆได้